สวัสดีครับ พบกับเฮียตีกฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่องของ 6 กิจวัตรที่คนรวยทำกันเป็นประจำนะฮะ วันก่อนได้อ่านเพจของ The Founder นะฮะเขาสรุปไว้ดีก็จะมาตกผลึกแบ่งปันแล้วกันนะครับ เขาบอกว่ามีอยู่ 6 กิจกรรมหรือว่ากิจวัตรนะครับที่คนร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำเป็นประจำเราเอาลองไปใช้กันแล้วกันนะข้อ 1 ก็คือเติมเชื้อเพลิงในทุกๆเช้านะครับ ตอนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยเนี่ยเขาก็จะพยายามหาอะไรดีๆฟัง หาอะไรที่แบบมันให้พลังเพลงที่มันปลุกใจหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นความรู้ที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในทุกๆวันตอนเช้านะ ผมเองก็ทำนะ ผมก็จะฟังพอดแคสต์ดีๆในทุกๆเช้าเลยตอนอาบน้ำแปรงฟันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอาไปปรับใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะฟังพอดแคสต์อะไรดี ฟังช่องไหนดีก็ช่องเฮียตี๋ตกผลึกก็ได้นะฮะ <laughs> tie-in ขายของไปเลยนะครับ ก็อันที่2นะครับก็คือวางแผนที่จะทำทุกสิ่งในแต่ละวัน อันนี้สำคัญมากๆนะฮะ ผมว่าสิ่งสำคัญในการวางแผนเนี่ยจริงๆไม่ใช่ตอนเช้านะ คือเมื่อคืน ก่อนนอนเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำอะไร แล้วเราลองดูฮะว่าในพรุ่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมไหนบ้างที่มันสอดคล้องกับความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายที่เราวางไว้นะฮะ ให้เรามีตารางงานที่ชัดเจนในแต่ละวัน แล้วที่สำคัญนะอยากให้เราเนี่ยเคารพมันด้วยนะ สมมุติว่าเราลงไว้ว่าตื่นเช้ามา 9 โมงเราจะออกกำลังกาย ไอตอน 9 โมงอ่ะคุณอาจจะแบบไม่อยากออกอ่ะพูดตรงๆ มันอาจจะง่วงอาจจะเหนื่อยอาจจะติดนู่นติดนี่ไม่ได้ คุณต้องเคารพมันนะฮะ เพราะว่าตารางที่เราวางไว้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสู่ความสำเร็จเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนรวยเขาทำกัน เราก็ควรเอาไปใช้นะครับ อันที่ 3 ก็คือทำน้อยสิ่งแต่ได้ผลงานมาก ดีกว่าทำอะไรมากๆ แต่ได้ผลงานน้อย เรื่องนี้จริงนะฮะ พอถึงจุดหนึ่งถ้าเราเริ่มเข้าสู่เส้นทางของการประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคือคุณจะมีอะไรทำเยอะมาก คือมันจะมีทั้งแบบงานรายละเอียด งานส่วนนู้นส่วนนี้ชีวิตส่วนตัวปนกันพันตูไปหมดเลยนะฮะ สิ่งสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องเลือกทำในงานที่มันสำคัญสำคัญให้ได้ก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องเอาจำนวนเยอะเอาไอ้จำนวนที่มันน้อยๆนี่แหละ แต่ให้มันได้คุณภาพ แล้วเป็นงานที่มันส่งผลกับความสำเร็จนะครับ แล้วก็ข้อ 4 อันนี้เบสิกมากก็คือ อย่าหยุดเรียนรู้ lifelong learning นะครับ คือยิ่งปัจจุบันนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปเร็วมากๆเนอะใครที่หยุดการเรียนรู้เนี่ยเรียกว่าตกขบวนตกข่าวตกเทรนด์เนี่ยไวสุดๆนะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทันเนี่ยแป๊บเดียวกระพริบตานะ เรากลายเป็นคนที่ล้าหลังไปแล้วนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อย่าอีโก้ว่าเราเก่งแล้วรู้แล้วนะฮะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มตลอดนะครับ ข้อ 5 ก็คือฝึกปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิด อันเนี้ยโอ้โหผมเพิ่งตกผลึกจริงๆกับชีวิตเลยนะฮะ ปีนี้เนี่ยหนึ่งในเป้าหมายที่ผมตั้งไว้กับตัวเองเลยนะว่าจะเลือกทำงานที่ส่งผลกับความสำเร็จตรงๆมากขึ้นนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาพยายามจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะ ผมทำทุกอย่าง คือทำแม่งทุกเรื่องนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ครับ ซึ่งในยุคนั้นในตอนนั้นน่ะเหมาะสมกับเราเหมาะสมกับผมนะ ก็คือมันทำให้เราเก่งขึ้นนะ ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะไอ้งานที่เราทำหลากหลายมาก เราเลยกลายเป็นมนุษย์เป็ดที่ทำได้หลายสิ่งนะ อาจจะไม่ได้เก่งโคตรๆทุกเรื่องนะ แต่ผมว่าผมทำได้เยอะเรื่องมากๆเลยนะฮะ แต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยมันมาอีก stage หนึ่งแล้ว มันมาในจุดที่โอ้โห มันเยอะเกินอ่ะ มันไม่ไหวแล้วอ่ะนะฮะ เราก็ต้องเลือกที่จะ say no กับงานบางงาน กิจกรรมบางกิจกรรมนะ หรือว่ากิจกรรมที่อย่างปาร์ตี้อย่างเงี้ยหลังๆผม say no ค่อนข้างเยอะเลย ไม่จำเป็นจริงๆ เราก็ไม่ได้อินแล้วอ่ะ ไม่ได้ชอบ ไม่ได้อยากไปนะฮะ เราก็ต้องฝึกนะครับ แล้วก็ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ ตื่นมาเคลียร์งานที่ยากที่สุดและสำคัญที่สุดให้เสร็จก่อนนะฮะ อันนี้เป็นหนังสือคลาสสิกเลยก็คือ Eat That Frog เนอะของถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นคุณไบรอันเทซี่ผิดถูกยังไงขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ แต่ผมเคยอ่านละมันนานมากแล้วนะครับ ก็คือเขาเปรียบเสมือนงานที่ยากเนี่ยเป็นกบตัวที่มันอัปลักษณ์น่าเกลียดไม่น่ากินน่ะ เขาให้ eat that frog ก็คือกินกบตัวนั้นก่อนเลยฮะ เพราะว่าถ้าคุณได้พยายามทำสิ่งที่มันยากที่สุดไปตั้งแต่เช้าแล้ว วันนั้นทั้งวันน่ะจะเป็นวันที่เรียกว่าเราเอาชนะตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็คือ 6 กิจวัตรที่เศรษฐีหรือว่าคนร่ำรวยเนี่ยเขาปฏิบัติกันนะครับ เราลองเลือกไปใช้จะเป็นทั้งหมดเลยก็ได้ หรือถ้ายังทำไม่ได้นะครับ ค่อยๆเก็บไปทีละข้อ 2 ข้อเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะทำให้ชีวิตเรายกระดับได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะค่อยๆเก่งขึ้น หรือในปลายทางเราก็จะทำได้ทั้ง 6 ข้อนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใน EP ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีครับ